สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ M Report Channel วงในอุตสาหกรรมครับผม หากใครยังจำกันได้ในช่วงเวลานี้ของปีที่แล้ว ครม.อนุมัติการแบนพลาสติก สี่ ชนิด โฟม ถุงหิ้ว แก้ว หลอด บังคับเลิกใช้เด็ดขาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโร้ดแมปการจัดการขยะพลาสติกในประเทศไทยครับ พลาสติก สี่ ชนิดที่เราจะเลิกใช้ในปีนี้ เน้นไปที่พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง หรือ Single Use Plastic คือถุงพลาสติกหูหิ้วแบบบาง ความหนาน้อยกว่า สามสิบหก ไมครอน กล่องโฟมบรรจุอาหาร แก้วพลาสติก ความหนาน้อยกว่า หนึ่งร้อย ไมครอน และหลอดพลาสติก นอกจากนี้ยังขีดเส้นพลาสติก เจ็ด ชนิด เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือการนำไปรีไซเคิลสร้างมูลค่าจากขยะพลาสติก โดยพลาสติก เจ็ด ชนิดที่ว่านี้ คือ ถุงพลาสติกหูหิ้ว บรรจุภัณฑ์ฟิล์มพลาสติก ขวดพลาสติก ฝาขวด แก้วพลาสติก ถาดหรือกล่องอาหาร และสุดท้าย ช้อน ส้อม และมีดพลาสติกครับ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จริง เรายังไม่มีความแน่ชัดว่าจะสามารถเลิกใช้พลาสติกทั้ง สี่ ชนิดได้หรือไม่ ส่วนหนึ่งมาจากการที่รัฐบาลไทยเลือกวิธีการขอความร่วมมือมากกว่าการบังคับใช้เหมือนกับในหลายประเทศใหญ่ เช่นจีน ที่ห้ามแจกถุงพลาสติกในแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ต ห้ามใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายไม่ได้ในธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่ตามเมืองใหญ่ และสหภาพยุโรปที่ออกกฎห้ามผลิตและใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง แปด ชนิด ซึ่งเรื่องลดเลิกใช้พลาสติกเพื่อลดมลพิษขยะพลาสติกนั้น ปัจจุบันกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก เพราะในหลายประเทศได้บังคับใช้มาตรการอย่างเข้มข้น และส่งผลให้สินค้าหลายชนิดที่จะเข้าไปขายในประเทศเหล่านี้ต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน รวมถึงผู้ส่งออกไทยด้วย ยกตัวอย่างเช่น ฝรั่งเศส เริ่มบังคับใช้กฎหมายควบคุมการจำหน่ายผักและผลไม้ในบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา โดยเริ่มจากร้านค้าปลีก ก่อนจะทยอยบังคับใช้กับสินค้าผักสดและผลไม้สดแต่ละชนิด ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ประกอบการบ้านเราควรเร่งตื่นตัวกันได้แล้วนะครับ เพราะมาตรการลดเลิกใช้พลาสติก มีแต่จะเข้มข้นยิ่งขึ้น และจะส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน ส่วนในฐานะผู้บริโภคนั้น พวกเราสามารถมีส่วนช่วยในเรื่องนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัว ลดการสร้างขยะพลาสติก ไปจนถึงการสนับสนุนสินค้าที่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็จะช่วยสร้างแรงกระเพื่อมได้ครับผม สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆแบบนี้ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ